ย่างสวยสายแน่ก็บ่เป็นหยังดอก ย่างผ่านแน่ก็บ่เป็นหยัง
โอ้ เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เอาโต๊ะใหญ่มาใส่ โอ้ ได้มายุ่งยากแน่ ยายปึ่งลืมพี่น้องขา โอ้ เห็นหน้าชัดเจน สวัสดีค่ะ ยายปึ่ง ชาแนล พามากินซกเล็กพี่น้อง อันนี้ขั่ว น้องสาวเฮ็ดให้นี่ พี่น้องขา มา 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 มายาวนำกันมาเฮาบ่ที่นี่ แซ่บเป็นแซ่บ ของเขาฮ้อนๆ พี่น้องขา อันนี้ขั่ว อันนี้ลาบสดพี่น้อง สดสดสดเลย แดงใจไว้ลาบเลือดพี่น้อง ลาบเลือด มา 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 มายาวนำกันมาที่นี่เฮา แซ่บตัวนี้ มา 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 มากินนำกัน ใบหูเสือ สลัดพี่น้อง สลัดแก้วเพิ่นว่า แต่ว่าจักแม่นบ่แม่น ผู้ข้าก็เชื่อเพิ่นล่ะเนาะ อันนี้ต้นหอมพี่น้องขา มา มา มายาวนำกันบาด อุ้ย แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีเพิ่น โอ้ย ยาวแล้วเฮาเฮ้ย ฮะ บ่โอ้ดอกตอนนี้ติ มันค้าขายของพี่น้อง ข้ากินผู้เดียวซะก่อน เพื่อเอาขามา สุดยอดเลย แซ่บอีหลีเด้ น้องสาวเพิ่นปรุงพี่น้อง เฮ็ดแซ่บ เขาเจ้าขายของเนาะ ฝีมือเด้นี่ บ่ธรรมดา คือว่าพี่เจ้าผู้กินเฮ็ดเหี่ยหน้าเหี่ยหลัง <laughs> โอ้ย เป็นจั่งซั้นวะ
ยายปึ่ง พอดีบ่ เออ มันต่ำโพด มันคือเด็กน้อยนั่งกิน
อุดโต๊ะเฉยจิ บ้านหันโต๊ะต่ำพี่น้องขา
เห็นแต่พ่อพ่อว่ะ
สุดยอด ฝีมือแม่ค้าเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังก็แซ่บ แม่ค้าพ่อค้า แฟนเพิ่นก็เทิงหล่อ เทิงขยัน เทิงเฮ็ดหยังกินแซ่บพี่น้อง นี่เลย
หาบ่ได้
บ่ย่องเลย มีว่า โอ้ย มีเพื่อนกันย่องกัน มีว่าบ่แม่น ของแซ่บ มาเด้อจ้า ผู้ใดอยาก ผู้ใดอยากมาเลย อยากก็เฮ้ย ชื่อร้านนะ
มีอุดมโชค
มีอุดม พี่น้อง
มีอุดมโชค
ร้านมีอุดมโชคแม่พี่น้อง นี่เห็นบ่ย่างไกลนิดๆเนี่ย แฟนเพิ่นเนี่ย มาเด้อ
เอาเลย
มาย่างนำบ่
เอาเครื่องชูพลัง
กระเทียม ชูพลังเพิ่นว่า
กินแล้ว
ต้องเสียงยำกรอบกรอบกรอบ สงสัยเจ้าของร้านนี่กินสุกว่าพี่น้องขา ก็หากินสดอ่ะ ฮู้กันแต่ว่าบ่ฮู้เลิกปานใด แล้วมันกินสดเหื้อสุก เพราะว่ายายปึ่ง ชาแนล ยักษ์พี่น้อง ยักษ์ บ่แม่นยักษ์ใหญ่ยักษ์น้อย อันยักษ์ใหญ่มันสิใหญ่กว่านี้เนาะ อ้วนก็บ่ส่ำยักษ์หรอกพี่น้องขา อ้วนพองามอยู่ดอก เห็นบ่ก็ได้เนาะ ผู้บ่ให้ปานใดดอก ผู้ให้แน่ซื่อๆ <laughs> เอ้า หูเสือ โอ้ย อาหารแซ่บวะ นัวพอดีพี่น้อง นี่สด นี่สด เออ ไปเห็นแล้ว อเมริกา สวิตเซอร์แลนด์ สเปน อังกฤษ แคนาดา พี่น้อง ยุ่งอื่น ใบหูเสือพี่น้อง คุณมาคือว่าแคนาดา บ่เอ็นบ่แม่น อเมริกา เว้าดู ไปบ่ได้แล้ว เอาแล้ว มันมาก ใจมากเนาะ ให้ได้เลยสิ โอ้ สุดยอดเผ็ดพี่น้อง อันแซ่บ หมูแห้งโพด เอี่ยมโอ่งอก แซ่บครับพี่น้อง น้ำตาแดงเลยเถอะ
ครับ
เออแซ่บคักคักแซ่บ
ครับผม
เผ็ดละ เผ็ดแล้วก็แซ่บว่ะ
เผ็ด อาหารเผ็ดก็แซ่บ ผมมักเผ็ด
เผ็ดแซ่บ มันได้มัน 10 บาท แซ่บคักพี่น้องจ๋า
เอาอันนี้ไปให้ยายกันเด้อ ไปให้ยายกัน
คลิปนี้ส่ำนี้นะจ้า คลิปหน้าเบิ่งใหม่ชมใหม่ ช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายปึ่ง ชาแนลด้วยนะจ้า ขอบคุณค่ะ